ในวันวันหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะเจอเรื่องที่ดีได้ทุกวันนะคะ บางวันอาจจะแย่บ้างนะคะ จนทำให้เรารู้สึกจิตตก แต่อย่างไรก็ตามค่ะ คุณสามารถทำให้ทุกวันจบลงอย่าง happy ending ได้นะคะ ด้วยวิธีการนี้นะคะ ก่อนที่คุณจะนอนค่ะ ลองมานั่งทบทวนสิคะว่า วันนี้เหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย ได้มาสอนอะไรเราบ้างนะคะ เราเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้บ้างนะคะ นี่หนึ่งละเราจะได้กำไรและได้กำไรจากการเรียนรู้เหตุการณ์นี้ทำให้เราไม่ต้องไปผิดพลาดซ้ำนะคะ เรียนรู้ก็ทำให้เราพัฒนาตัวเองหนึ่งและนี่คือประโยชน์ อย่างที่สองค่ะ พอเรียนรู้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนอนค่ะ ขอเวลานิดนึงค่ะ หลับตาลงแล้วก็ สะกดตัวเองนะคะ <laughs> จะเรียกว่าสะกดจิตก็ไม่เชิง แต่เอาเป็นว่าเราก็จินตภาพถึงผลลัพธ์ที่เราต้องการค่ะ จินตภาพถึงเหตุการณ์นะคะ ผลลัพธ์ที่เราต้องการ ว่าเราต้องการผลลัพธ์อย่างไร แล้วเราก็ นิ่งโฟกัสอยู่กับภาพนั้นสัก สิบเจ็ด วินาทีเป็นอย่างน้อยนะคะ หรือคุณจะหลับไปพร้อมกับภาพนั้นเลยก็ได้นะคะ วิธีนี้ค่ะ คือการที่ทำให้เราเหมือนส่งปัญหาค่ะ ส่งปัญหาแล้วก็ส่งแบบวิธีการส่งความต้องการนะคะ เข้าไปในจิตใต้สำนึกนะคะ เอาเรียกว่าส่งส่งความต้องการของเราดีกว่า เข้าไปในจิตใต้สำนึก แล้วคือตอนนอนเนี่ยนะคะ เป็นเป็นตอนที่ร่างกายแล้วก็สมองของเราเนี่ย reset ตัวเอง เวลานี้แหละค่ะ พอเขารับรู้แล้วว่าเราเนี่ยต้องการอะไร เขาจะ reset ค่ะ reset วิธีการ reset ให้เราเกิดปัญญาค่ะ แล้วก็คิดออกมาเองว่าเออจะทำยังไงกับเรื่องนี้ดี ซึ่งปอเองก็บอกไม่ได้นะคะว่าจะเกิดผลภายในกี่วัน แต่ว่าอยากให้ลองทำกันดูค่ะ อย่างน้อยค่ะ เกิดปัญญาแน่นอน แล้วก็ทำให้ทุกวันเนี่ยเป็นวันที่ happy ending ด้วยค่ะ